ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งพี่น้องหมกปลาซิว หมกปลาซิว ผักแซ่บบ่แซ่บนะพี่น้อง แม่น้องแช่มก็ได้ พี่น้องบ่เห็นเนาะจ้ะ น้ำหน่อยบ่พี่น้อง แม่น้องแช่มเติมน้ำเยอะ ใส่น้ำปลาลงไป เสียบอยู่บ่เนาะ จะอร่อยไหมเนาะ บ่ได้คนเด้อพี่น้อง ปิดฝาจังหน่อยก็เด้อค่ะเด้อ ไก่สิสุกจังสิ ใส่มะนาวเนาะค่ะเนาะ โอ้ยใส่มะนาวว่าซั่นว่าไปพี่น้องจ้า ใส่ผักนางตู ก็มาสับมะละกอรอเลยเนาะพี่น้องไปตำบักหุ่งมื้อนี้ กับหมกปลาซิว หมกกระทะหม้อกระทะพี่น้องครัวข้างห้อง หม้อกระทะข้างห้องเนาะพี่น้อง หอมแล้วหอมแล้ว หอมแล้วพี่น้อง เอาใบแมงลักให้อีตู้โรย ปกหนานี่จ้ะ ปกหนาไว้ ปิดฝาจากข้าวนะพี่น้อง เปิดฝาให้พี่น้องเบิ่งนำ สุกแล้วล่ะจ้ะ หอมหอมพี่น้อง หมกปลาซิว โอ้ยมาคนอย่างนี้ เพิ่นว่าบ่ให้คนพี่น้อง ปลาสิเปื่อย รอให้น้ำแห้งก่อนเนาะจ้ะ หมกปลาซิวมาจากขอนแก่น อืม บ่ค่อยนัวพี่น้อง ใส่ผงลงไปอีกพี่น้อง ผงนัว เอาแบบนัวๆจักหน่อยพี่น้อง นัวเป็นหม่องเป็นหม่อง <laughs> บ่มีสูตรดอกเด้อพี่น้อง ชิมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแซ่บ อ่า ลงไกลๆพี่น้อง หมกปลาซิวแม่น้องแซ่บ อืม พอแล้วพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ